มีตาัมครับต้องรวมนเองวกันอยู่ก่อนรู่าอรนนต่นคิดว่าคิดว่าเป็นรวมินสันนนีนี่ไอันนซนเตอร์อยนันนงงงงอยู่ใตรกันเลอ๋อต้อเป็นเร็วราแต้มเนมากอมากัันย่อแ่แมีแฟนไห้ามีแฟนกนไม่เอาโอจังนะแบง ยาตรงนี้มีไอคอนสยามคอนสยามแล่งด้วยแล้วแน่ฮะแล้วไฟฟ้า BTS บีขอช่องไอคิพคลาสจิตคว้าแต่นอนปจากตากจินนะไม่ได้จะเรียนแล้วนะไม่แน่ไม่ใช่ไม่ตั้งตอนเนี้ยตรงเนี้ยลงผ้าน่ะเราเหงาจิตคว้า โเล็กเดียวมันมีเบียมีเลียบายไปเจริญนคร้อนใช่ไหมล่ะในใจรู้แล้วมันไปเจริญนาก้อไหมใจายนี่เจริญนาก้อนนะมันเลียบแม่น้ำจะไปย่าไปจะมาไปทางโน้นใช่ไหม เลยก่อสร้างมาแล้ว หนึ่ร้เมตรวิ่งตรงต่อไปอยัง <ไป S 2> ถนนพุทธนรบุรีถนนราชพฤกษ์สนามราชมังคลากีฬาสถานสถานีขนส่งผู้โดยสารบ่อที่ 2, สองชัตสสงเตอร์บัสสายดุสิตราษฟรสส์สายสีน้ำเงินข้าะมไม่มา,น,า,านั่งกร็ร้าง